สวัสดีครับผม ก็นะครับ วันนี้ครับก็จะมา แนะนำนะครับการประกอบคอมพิวเตอร์ Xeon เป็น X79 นะครับในราคาที่ถูกเราจะได้สเปคอยู่ที่ 12 core 24 thread แล้วก็แรม 16 กิก นะครับแล้วก็ได้ การ์ดจอเป็น RX 580 ในราคา อยู่ในเรทประมาณ 7,000 อาจจะมีบวกลบอยู่ที่ ของที่หาอาจจะเป็นหาของมือสองไหม หรือจะเป็นของมือหนึ่งทั้งหมดหรือว่าเป็นเกรดที่พรีเมียมขึ้นมาราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ เว็บแรกนะครับที่เราจะต้องไปหาก็คือตัวของเมนบอร์ด CPU แล้วก็ RAM นะครับซึ่ง ในไทยเนี่ยเมนบอร์ดราคามันสูงนะครับโดยเฉพาะคนไทยที่ขายนะครับแต่ถ้าใครเล่น TikTok อยู่นะครับก็ อาจจะเข้าไปดูพิมพ์เป็นคำว่า X79 นะครับลองดูว่ามี เมนบอร์ด X79 ขายไหมราคาก็จะอยู่ที่ ประมาณ 1,000 บาท แต่ด้วยความเป็น TikTok คนก็อาจจะไม่ค่อย ซื้อผ่านช่องทาง TikTok มากนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับดังนั้น เว็บที่ผมแนะนำก็คือ AliExpress เราสั่งเข้าจากจีนเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นชุดครบชุดเลยก็คือ CPU Mainboard แล้วก็ RAM นะครับ RAM เป็น 16 พอดีที่เราต้องการนะครับ ชุดที่หาได้นะครับก็คือเป็นชุดนี้นะครับ ที่ ค้นหานะครับราคาก็ถูกนะครับอยู่ที่ 2,071 บาทนะครับส่งฟรีด้วยนะครับผม ก็อาจจะมีภาษีอีก 10% นะครับก็จะอยู่ที่ 2,200 นะครับ กลมๆนะครับ อยู่ที่ว่า จะคิดภาษีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ราคาก็จะไม่แพงมากจะได้ 12 core 24 thread นะครับ Clock Speed อยู่ที่ 2.5 นะครับแล้วก็เป็น RAM Server ด้วย ECC RAM 16 GB นะครับ ก็คือเคลียร์จอฟ้าได้ดีนั่นเองนะครับ CPU เป็น E5 2696 V2 นะครับ 12 core นะครับก็ถือว่าใครเอาไปบอร์ดเกมนะครับ หรือว่าเอาไปทำงานเกี่ยวกับการตัดต่อ Photoshop ถือว่าโอเคเลยนะครับผม นะครับ ก็ผมได้ทำเป็นชีตนะครับ แบ่งเป็น CPU เป็น Heatsink เป็น Mainboard พวกนี้นะครับแล้วก็ราคารวมไว้นะครับ CPU เป็น E5 2696 V2 นะครับ แล้วก็ Mainboard นะครับเป็น X79 เป็น OEM นะครับ RAM เป็น 16 GB นะครับ ECC นะครับ ทั้งชุดนี้จะอยู่ที่ 71 บาท 71 บาทนะครับ เดี๋ยวค่าส่งหรือว่าภาษีเราจะค่อยมาบวกในค่าของนะครับทีหลังนะครับ ต่อไปสิ่งที่เราจะต้องตามหาต่อนะครับ เนื่องจากว่ามันมาเป็นชุด 3 ตัวครับ ไม่มี heatsink มาให้นะครับ ดังนั้นเราต้องไปหา heatsink ก่อนนะครับ heatsink นะครับ เราหาที่เป็นรองรับซ็อกเก็ต 1366 นะครับ ที่เขียนว่า 1366 นะครับ หรือเขียนเป็น 2011 หรือเขียนเป็นชิปเซตบนบอร์ดเลยก็คือ X79 X99 ใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็สิ่งที่ผมไปหามาก็คือราคามันถูกหน่อยนะครับ ตัวนี้ครับ ซึนามินะครับ ซึนามินะครับ อยู่ที่269 บาทนะครับ ถูกมากๆนะครับ ก็คำนวณคร่าวๆนะครับ รุ่นเป็น TSS-8200 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 269 บาทนะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องตามหาเรื่องของ power นะผมข้ามไปก่อนนะครับ ต้องอธิบายเพิ่มนะครับ เราไปหาเคสครับ เคสในที่นี้ครับ เราอาจจะหาเคสราคาไม่แพงมากก็ได้นะครับ อย่างพวกNeolution นะครับ ราคาอยู่ที่ 600 บาทนะครับ 600 บาท มีพัดลมแถมให้ 1 ตัวนะครับ แต่ไม่สามารถปรับสีได้นะครับ เป็นพัดลม RGB นะครับ เป็นพัดลม RGB นะครับ อันนี้ตัวเคสเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะขอเขียนกลมๆไว้เลยนะครับ กลมๆไว้เลยก็คือ 700 บาทนะครับ 700 บาท เปิดชีทขึ้นมานะครับ 700 นะครับ ต่อไปนะครับ เนื่องจากว่า CPU เรามันไม่มีการ์ดจอ on chip นะครับ หรือว่า GPU หรือว่า APU นะครับ เราต้องไปหาการ์ดจอมานะครับ การ์ดจอนะครับ ก็เราจะหาเป็นตัวของ RX 580 ครับ อันนี้ตัวนี้นะครับ อาจจะผ่านการขุดเหมืองมานะครับ ราคาก็จะถูกลงหน่อย หรือใครที่ไปหาตามกลุ่มนะครับ ก็จะถูกลงกว่านี้อีกนะครับ แต่ในที่นี้ก็คือเราหาผ่านทาง Shopee แล้วลูกค้าที่ซื้อมาเนี่ย เราไม่ต้องไปกดรับนะครับ เรา test ให้ครบทุกอย่างนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือการเสียเราสามารถคืนได้นะครับ คืนร้านได้โดยเราต้องมีคลิปตอนเราถ่ายตัวกล่องตอนเปิดเอาไว้ด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับ 1,500 นะครับ อันนี้เราลองหาดูใครที่ได้จากกลุ่ม ราคาก็จะถูกกว่านี้อีกอยู่ที่ 1,200 1,300 แล้วแต่โอกาสที่เราจะหาได้นะครับ ก็จะเป็น RX 580 8 GB ตัวนี้ผมเขียนราคาไว้กลางๆก็แล้วกันนะครับ 1,500 นะครับ ต่อไป SSD เนี่ยเราไปใช้เป็น M.2 นะครับ M.2 ในที่นี้ผมหาเป็น 250 GB ไว้นะครับ SSD M.2 นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ Gen 4 นะครับ เราใช้ Gen 3 ก็พอ ราคาไม่ต้องแพงมากครับ ไม่ต้องแพงมาก อาจจะซื้อใน Shopee นะครับ มือหนึ่งนะครับ เป็นร้านที่เป็นของมออย่างนี้นะครับ สัญลักษณ์มอ หรือเป็นร้านที่เป็น Advice JIB ก็ได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ แถมส่งฟรีด้วยนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น PNY นะครับ 250 กิก Gen 3 นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 650 บาท ที่เลือก Gen 3 เพราะว่าต่อให้เราซื้อ Gen 4 มามันก็วิ่งไม่เต็มนะครับ ดังนั้นเอา Gen 3 ก็พอ เราใช้แค่บอร์ดเกมนะครับ Gen 3 นะครับ ต่อไป power นะครับ ปัญหาก็คือบางคนกังวลเรื่องของการจ่ายไฟนะครับ ว่าเซตที่เราใช้เนี่ยมันพอหรือเปล่านะครับ มันพอหรือเปล่านะครับ ให้ผมนะครับ เลือกนะครับ ก็จะเป็น power จะใช้เป็น Antec นะครับ Antec เอาแบบถูกสุดเลยนะครับ ก็คือตัวของ Antec Atom นะครับ หรือว่าเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะครับ ที่ราคาไม่ได้หนีกันมากนะครับ ขอเป็นวัตต์เต็มนะครับ เป็น 550 วัตต์ขึ้นไปนะครับกำลังดีนะครับ แล้วสำคัญเลยก็ขอเป็นไฟ 1 ราง เพราะมันสามารถจ่ายไฟได้นิ่งกว่า Xeon เราต้องการการจ่ายไฟที่นิ่งไม่ดับนะครับ ไม่ดับเราบอร์ดเกมทั้งวันทั้งคืนนะครับ เน้นการเปิดเป็นส่วนใหญ่นะครับ อาจจะลองหาเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้เหมือนกัน หรือหาเป็นมือสองราคาก็จะถูกลงไปอีก แถมยังได้วัตต์ที่มากกว่าเดิมนะครับ อย่างในที่นี้ผมเลือกเป็น Antec นะครับ Antec 550 วัตต์ธรรมดาเลยนะครับ ตัววัตต์เต็มนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไฟรางเดียวนะครับ รางเดียว หรือใครที่อยากจะเซฟงบอาจจะใช้เป็น Sigma Tech ก็ได้นะครับ อยู่ที่ 600 วัตต์ รางเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นงานที่อาจจะเป็นแบรนด์รองลงมา ไม่มีขายตาม Advice อะไรเงี้ยนะครับ ก็ไอ้ที่ผมเคยทำก็จะเป็น Antec นะครับ ก็เลือกเป็น Antec Atom ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับ ราคาสูงนิดนึงนะครับ ก็จะมี power บางรุ่นนะครับ จะเป็น power ของ ASA นะครับ ก็จะเป็น 600 วัตต์ หรือว่า 550 วัตต์ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็น 80 พัทตัวนั้นก็น่าจะใช้ได้อยู่ แล้วก็สวยด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ราคาสังเกตว่าราคาถูกมากนะครับ ถูกมาก อย่าลืมเราใส่ค่าส่งไปด้วยนะครับ ค่าส่งของผมเผื่อไปประมาณ 500 แล้วกันนะครับ อาจจะเกินกว่านี้นะครับ เกินกว่านี้นะครับ อ่ะนะครับ แล้วก็ เราไป ดูที่ตัวของแรมครับ แรมเราอาจจะน้อยไปนะครับ เราอาจจะสั่งจากจีนทีเดียวเลยครับ 16 กิกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 300 บาทนะครับ 237 บาทนะครับ มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ บวกไปอีก 16 GB นะครับ E 40 ครับ ประมาณ 270 นะครับ เห็นไหมครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพง นะครับ แล้วก็ น่าจะครบแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ จะเปลี่ยน heatsink นะครับ หรืออัปเกรดบางส่วนให้มัน แรงขึ้นนะครับ ดีขึ้นก็สามารถที่จะ เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยน ในจำพวกนี้นะครับ เปลี่ยนในพวก heatsink ให้มันดีขึ้นไหม เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น2ไปนะครับ หรือว่าเปลี่ยน power ให้มันดีขึ้นไหม ราคาก็จะแพงขึ้นอีกนะครับ หรือไปหามือ2ราคาก็จะถูกกว่านี้นิดนึง เคสต้องการความสวยไหม หรือการ์ดจออยากจะใช้เป็นตัวอื่นหรือเปล่านะครับ ก็คร่าวๆก็จะ ราคาก็จะอยู่ที่ 7,000 บาท ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ USB Wi-Fi นะครับ เป็น Wi-Fi ไปแล้วนะครับ ก็ USB ตัวหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 นะครับ เพิ่ม USB ไปหน่อยนะครับ อะแดปเตอร์พวกนี้ สายอะไรพวกนี้ก็ อันนี้เราเว้นไว้เพราะว่าเราไปซื้อจอแล้วก็จะได้มานะครับ ราคา 7,160 บาทนะครับ ก็สำหรับการเลือกสินค้าจากจีนนะครับ พูดนิดนึงนะครับ เราอาจจะต้องไปดูร้านที่มีการซื้อนะครับ มีรีวิวนะครับ มีจำนวนคนซื้อนะครับ เป็นหลักนะครับ จะได้ไม่ ถูกหลอกหรือว่าเขาไม่ส่งของมาหรือ มีเรื่องขั้นตอนอะไรเงี้ยเยอะแยะนะครับ ก็ เลี่ยง ก็คือเรามาเช็ครีวิวกับ คนซื้อนะครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเลือกซื้อ CPU หรือคอมพิวเตอร์ Xeon นะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ ในราคาที่ถูกมากนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้เต็ม 100% นะครับ ใช้มาแล้วนะครับ ไม่เต็ม 100% ซึ่งตอนที่ผมใช้ราคาแพงกว่านี้อีกนะครับ เครื่องนึงก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 9,000 แต่ตอนนี้ราคามันถูกมากๆ ก็ขอบคุณครับ